ถ้าเราไม่ไป <coughs> ถ้าเราไม่ไปทำมาหากิน เราจะเอาอะไรกิน เราต้องสู้ ต้องมีชีวิตที่ดี ดูอย่างบอลลำเพลินสิ เมียขายหวย ผัวดีดพิณ มันช่างมีความสุขเหลือเกิน ส่วนตาเรานี้ ไม่มีสุขเลย มีแต่ทุกข์กับเจ็บ กับคำด่าของเมีย ทุกๆวัน ทำไมนะ ชีวิตข้านี้มันอับจนจริงๆ เมื่อไหร่ข้าจะมีวันนี้กับเขาสักที ถ้าเมียเราประกอบนัก ป่านี้คงรวยแล้ว วาสนาเราไม่ดีเอง ถ้าเราได้กับคนชื่อหมวยลำเพลิน ป่านนี้เราก็รวยเละละ